สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ดิฉันดารุณีสิงหา รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณจิรประภาทองบุ Investment Consultant บล. Tisco ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปา
สวัสดีค่ะน้องพี่
ค่ะ คราวที่แล้วนะคะใน EP ที่ 11 ค่ะ เราพูดถึงธุรกรรม block trade ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักดอกเบี้ยของตัว block trade กันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เชิญพี่ปาเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับ ดอกเบี้ยจากการซื้อขาย Single Stock Future Block Trade นะคะ วันนี้ก็อยากจะให้นักลงทุนนะคะทำความรู้จักต้นทุนของการเทรด Single Stock Future Block Trade ก่อนนะคะ ซึ่งต้นทุนตรงนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อแรกก็คือค่าคอมมิชชั่นนะคะ ค่าคอมมิชชั่นจะคิดอยู่ที่ 0.10% ของมูลค่าสัญญานะคะ ส่วนอันที่2เนี่ยก็คือดอกเบี้ยนะคะ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างเป็น 5.5% นะคะ ของมูลค่าสัญญา เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ยไม่เท่ากันนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูการคำนวณค่าคอมมิชชั่นนะคะ step แรกเลยเนี่ยเราจะต้องหามูลค่าสัญญานะคะน้องพี่ ส่วน step ที่2เนี่ยก็คือหาค่าคอมมิชชั่นนะคะมาดู step แรกนะคะ หามูลค่าสัญญาตรงนี้เราก็จะมีสูตรก็คือนำราคาหุ้นคูณจำนวนสัญญานะคะแล้วก็คูณตัวคูณดัชนีนะคะ จากตัวอย่างราคาหุ้นนะคะ Advance อยู่ที่ 210 นะคะจำนวนสัญญานะคะ 20 con เนี่ยก็คือเราก็ใส่ 20 con เข้าไปเลยนะคะ ส่วนตัวคูณดัชนีก็คือ 1,000 นะคะ
ค่ะ
ผลลัพธ์ออกมาจะเป็น 4,200,000 บาทนั่นเองนะคะ
ตัวคูณดัชนีอะค่ะพี่ปา1คือ1,000เท่ากันทุกตัวเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ของตัวคูณตัว SSF นะคะ ก็คือจะเท่ากันทุกตัวยกเว้นนะคะ ตัวที่มี corporate action นั่นก็คือ symbol ที่มี X ห้อยท้าย
อืมค่ะ
นะคะ ตัวคูณจะไม่ใช่ 1,000 ขึ้นอยู่กับการคำนวณของ corporate action ของหุ้นตัวนั้นๆด้วยนะคะ
ค่ะ
step ที่2นะคะ เราก็หาค่าคอมมิชชั่นนะคะ ตรงนี้นะคะ เราได้มูลค่าสัญญามาแล้ว อันแรกใช่ไหมที่เราดูนะคะ
ค่ะ
ก็คือ 4,200,000 บาท เราก็เอามาคูณกับ 0.10% นะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 4,200 นะคะ
ค่ะ เรียกได้ว่าล้านละ1,000คิดง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้นทุนตรงนี้ยังไม่รวมค่า fee และค่า VAT นะคะ แล้วก็ในส่วนของการค่าคิดค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะคิดสัญญานะคะ ก็คือคิดทั้งตอนเปิดและตอนปิด
อืมค่ะ
นะคะ ทีนี้มาดูการคำนวณดอกเบี้ยนะคะ step แรกเนี่ยเราก็จะหามูลค่าสัญญาเช่นกันนะคะ step ที่2เนี่ยเราก็หาอัตราดอกเบี้ยก่อนนะคะ ว่าที่เราเทรดเนี่ยเขาคิดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ
เท่าไหร่
แล้วก็ต้องดูเงื่อนไขจำนวนวันที่ถือครองด้วยนะจากตัวอย่างนะคะ อันนี้คือนักลงทุนเนี่ยเขา Open Long Advance Z22 นะคะ จำนวน 20 คอนที่ราคา 210 นะคะ แล้วในนี้เขาจะมีอัตราดอกเบี้ยให้ก็คือ 5.5% นะคะ แล้วก็การถือครองเนี่ย 1 วันแล้วถือวันหนึ่งแล้วเขาก็ปิดสัญญานะคะ
ค่ะ
เราหามูลค่าสัญญาก่อน เราก็เอาราคาหุ้นคูณจำนวนสัญญาคูณตัวคูณดัชนีนะคะ
ค่ะ
ผลลัพธ์ก็คือ 4.2 ล้าน
อืมค่ะ
นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราได้มูลค่าสัญญาแล้ว เราก็มาหาดอกเบี้ยใน step ที่ 2 นะคะ เราก็จะเอา 4 ล้าน2เนี่ยแหละ
อืม
เอามาคูณกับอัตราดอกเบี้ยถูกไหมคะ แล้วก็คูณจำนวนวันที่ถือ แล้วก็หาร 365 นะคะ
ค่ะ
จากตัวอย่างนี้นะคะ เขา Open Long Advance Z22 นะคะ 20 คอนที่ราคา 210 นะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 5.5% นะคะ แล้วก็ถือ 1 วันและปิดสัญญา จากในโจทย์นี้คือเราคำนวณออกมาได้นะคะ ก็คือเอา 4 ล้าน2 คูณ
ค่ะ
5.5 นะคะ คูณ 4 หาร 365 ผลลัพธ์จะเท่ากับ
ค่ะ
2,500 ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ เอ๊ะจากในโจทย์อะพี่ปาเห็นบอกว่าถือ1วันค่ะแล้วทำไมถึงตัวแปรที่คำนวณเป็น4อะคะ
ตรงนี้นะคะก็คือทำมันเป็นสีเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นเงื่อนไขของการถือครองนะคะของแต่ละที่นะ ตรงนี้นะคะเรามีการกำหนดไว้ว่าการถือครองค่ะ จะมีการคิดขั้นต่ำก็คือ 4 วันนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ก็แปลว่าถ้า ซื้อวันนี้เปิดวันนี้ปิดวันนี้ก็คิดขั้นต่ำ4วันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าในกรณีที่มากกว่า4วันล่ะคะ
ก็ต้องคิดตามจำนวนวันที่ถือครองจริงค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เรามาดูกันนะคะว่าการเทรด
ค่ะ
Single Stock Future Block Trade เนี่ยทำไมนักลงทุนถึงต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะมาดูกันนะ เกิดจากนะคะการปิดความเสี่ยงของโต๊ะในการเข้าไปจับคู่สัญญาให้กับนักลงทุนนะคะ นั่นก็คือไป action ในตลาดหุ้น แล้วก็ธุรกรรม SBL นะคะ ซึ่งการ action ดังกล่าวเนี่ยจะใช้เงินเต็มจำนวนในการซื้อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการกู้ยืมเงินไปซื้อหุ้นในตลาดหุ้นด้วย นะคะ หรือจะเป็นการยืมหุ้นนะคะ ก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับธุรกรรม SBL นะคะ ดังนั้นเนี่ยดอกเบี้ยเหล่านี้นักลงทุนจะต้องเป็นผู้จ่ายให้กับโต๊ะนะคะ
อืม ค่ะ
อีกทั้งนะคะ โต๊ะเนี่ยไม่ต้องการเก็งกำไรในทิศทางของราคาฟิวเจอร์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะทำหน้าที่ในการจับคู่สัญญาให้กับนักลงทุน
อืมและทางโต๊ะก็จะได้รับดอกเบี้ย
นะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ จากในรูปนะคะเห็นวงรีสีแดงๆนะคะที่โต๊ะเนี่ยค่ะมีการ action อยู่ การทำหน้าที่ของโต๊ะเนี่ยก็คือต้องไปหาของเพื่อมาปิดความเสี่ยงนะคะ เดี๋ยวนะ ถ้าดูจากรูปนะคะ step แรกเลยเนี่ยลูกค้าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่การตลาดให้ส่งคำสั่งถูกไหมคะ เจ้าหน้าที่การตลาดก็จะมีการส่งออเดอร์ไปที่รายการ put to ก่อน แล้ว step 3เนี่ยเจ้าที่การตลาดก็จะส่งคำสั่งไปที่โต๊ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโต๊ะก็จะไป action นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นในตลาดหุ้นนะคะ หรือว่าจะยืมหุ้นนะคะในธุรกรรม SBL หลังจากที่ได้ของแล้วเนี่ยโต๊ะถึงจะส่งคำสั่งไปจับคู่ในรายการ Put To นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะจะเป็นการจับคู่สัญญาในกรณีที่ Open Long นะคะ ก็คือ step แรกเลยนักลงทุนส่งคำสั่งเข้ามานะคะ คือเป็น Open Long นะคะ แล้วหลังจากที่โต๊ะเห็นคำสั่งนะคะ โต๊ะจะต้องไปซื้อหุ้นในตลาดหุ้นนะคะ ก็คือพอซื้อของได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย match เรียบร้อยนะคะ ถึงจะส่งคำสั่ง Open Short เพื่อจับคู่กับนักลงทุนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าอยากจะปิดสัญญานะคะ ลูกค้าก็โทรแจ้งเจ้าที่การตลาดถูกไหมคะ ก็ส่งคำสั่งเป็น close short เข้ามานะคะ พอโต๊ะเห็นคำสั่งนะคะ โต๊ะก็จะไปขายหุ้นในตลาดหุ้นนะคะ ขายหุ้นตัวที่ซื้อมาตอนแรกนั่นแหละนะคะ หลังจากที่ match เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะส่งคำสั่ง close long เพื่อไปจับคู่นั่นเอง มาดูกันนะคะ จากในกรอบสีแดงนี่คือการ action ของโต๊ะนะ ก็คือการซื้อหุ้นในตลาดเนี่ยจะใช้เงินเต็มจำนวนของมูลค่าหุ้นในการซื้อถูกไหมคะ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในการคิดดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ
แล้วในกรณี Open Short ล่ะคะพี่ปาเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค ตรงนี้นะคะ นักลงทุนเขาจะทำการ Open Short เข้ามาถูกไหมคะ แล้วที่โต๊ะเห็นคำสั่งเนี่ยเขาก็จะไปยืมหุ้นในธุรกรรม SBL นั่นก็คือว่า ยืมหุ้นมาขาย short ในตลาดหุ้นนะคะ พอ match เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมาส่งคำสั่ง Open Long เพื่อจับคู่กับนักลงทุนนะคะ พอจับคู่กันได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย นักลงทุนบอกว่าฉันอยากจะปิดสัญญาแล้ว เขาก็โทรแจ้งเจ้าที่การตลาด close long ใช่ไหมคะเพื่อปิดสัญญา ทางโต๊ะเห็นคำสั่งแล้วก็ต้องรีบไปซื้อหุ้นจากตลาดหุ้นนะคะ เพื่อมาคืนในธุรกรรม SBL นั่นเองนะคะ หลังจากซื้อได้แล้วเนี่ยเขาก็จะทำการส่งคำสั่งเพื่อไปจับคู่นักลงทุนอีกทีนึงนะคะ โดยส่งคำสั่งเป็น close short เข้าไปค่ะมาดูตรงนี้ตรงกรอบสีแดงนะคะ เช่นกันนะ ก็ในกรณีที่เป็น Open Short เนี่ย โต๊ะเขาจะมีการ action นะคะ ก็คือจะไปยืมหุ้น มาขาย short นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นก็คือดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ ตรงนี้เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ว่าการปิดความเสี่ยงของโต๊ะเนี่ยกรณี Open Long นะคะทำยังไงกันบ้างนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปเนี่ยตอนแรกมีการเปิดสัญญาแล้วต้องไปซื้อหุ้นในตลาดหุ้นนะคะ ตอนปิดสัญญาก็ต้องไปขายหุ้นในตลาดหุ้นเช่นกันนะคะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ จากในตัวอย่างนี้นะคะ นักลงทุนเนี่ยเขามองหุ้น Advance ขึ้นใช่ไหมคะ เขาก็เปิดสัญญาเป็น Open Long Advance Z22 ที่จำนวนสัญญาคือ 20 คอนนะคะ
ค่ะ
ราคา 210 บาท
ก็คือ20,000หุ้นใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ค่ะ step แรกที่โต๊ะทำนะคะ เขาก็จะไปซื้อหุ้น Advance นะคะ ในตลาดหุ้นนะคะจำนวน 20,000 หุ้นที่ราคา 210 นะคะ แล้วก็ใช้เงินในการซื้อนะคะ4ล้าน 2นะคะ
สี่ ค่ะ
ตรงนี้แหละที่เขาคิดดอกเบี้ยค่ะ
อืม
คิดดอกเบี้ยจากนักลงทุนนะคะ ตัวนี้จะเป็นยอดมูลค่าสัญญานั่นเองนะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ซื้อของได้แล้วนะคะ โต๊ะก็จะไปส่งคำสั่งเป็น Open Short Advance Z22 นะคะ 20 คอนที่ราคา 210 เพื่อจับคู่กันนะคะ ทีนี้หลังจากที่หุ้น Advance ขึ้น 10 บาทจริงตามที่นักลงทุนคาดนะคะ นักลงทุนก็จะโทรแจ้งให้เจ้าที่การตลาดปิดสัญญาถูกไหมคะ เขาก็จะได้กำไรนะคะ หมายถึงว่านักลงทุนจะได้กำไร 200,000 บาทนะคะ โต๊ะก็จะขาดทุนจากการเปิดสัญญา Open Short นะคะ 200,000 นะคะ แต่ว่าเขามีการปิดความเสี่ยงไว้แล้ว โดยการไปซื้อ Advance ในพอร์ตหุ้น
ค่ะ
มาไว้ถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาปิดสัญญาเนี่ย นักลงทุนแจ้งปิดสัญญามา โต๊ะก็ต้องไปขายหุ้นในตลาดหุ้นถูกไหมคะ ก็จะทำให้เขาได้กำไรจากการปิดความเสี่ยงตรงนี้คือ 200,000 บาท
ค่ะ
เท่ากับยอดที่เขาขาดทุนจากการ Open Short ค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าทางโต๊ะเองเนี่ยก็คือไม่ได้ไม่เสียค่ะแต่ว่าได้ในส่วนของตัวดอกเบี้ยจากนักลงทุน
ใช่ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าโต๊ะเนี่ยเขาก็ไม่ได้เก็งกำไรในทิศทางของราคาฟิวเจอร์ถูกไหมคะเขาก็จะสิ่งที่เขาต้องการก็แค่ดอกเบี้ยเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะมาดูการปิดความเสี่ยงของโต๊ะในกรณีที่เป็น Open Short นะคะ ก็ step แรกเลยเปิดสัญญาเนี่ยโต๊ะก็ต้องไปยืมหุ้นในธุรกรรม SBL นะคะ เพื่อมาขาย short ในตลาดหุ้นนะคะ ตอนปิดสัญญา เขาก็จะต้องทำการไปซื้อหุ้นคืนจากตลาดหุ้นนะคะ เพื่อมาคืนในธุรกรรม SBL เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ นักลงทุน Open Short Advance Z22 20 คอนที่ราคา 210 นะคะ สิ่งที่โต๊ะจะต้องทำครั้งแรกเลยเนี่ย เขาจะต้องไปยืมหุ้นนะคะ ในธุรกรรม SBL นะคะ เพื่อมาขาย short ในตลาดหุ้นนะคะ ก็คือขาย Advance เนี่ยแหละจำนวน 20,000 หุ้นที่ราคา 210 ตามที่ออเดอร์ลูกค้าต้องการนะคะ ส่วนเรื่องการยืมหุ้นมาทำธุรกรรม SBL เนี่ย เราก็จะคิดดอกเบี้ยตามมูลค่าหุ้นที่ยืมเลย ทีนี้หลังจากที่หุ้น Advance นะคะ ลงไป 10 บาทจริงตามที่นักลงทุนคาดนะ นักลงทุนก็จะได้กำไร 200,000 บาทนะคะ แต่ว่าโต๊ะก็จะขาดทุนจากการเข้ามา Open Long 200,000 บาทเช่นกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อย่างที่บอกว่าโต๊ะมีการปิดความเสี่ยงไว้แล้วนะคะ โดยการไปยืมหุ้นมาขาย short ในตลาดหุ้นอ่ะจำนวน 20,000 หุ้นนะคะ เขาจะได้กำไร 200,000 บาท ตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยโต๊ะจะไม่ได้ขาดทุนอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเขาปิดความเสี่ยงไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Open Long หรือว่า Open Short ค่ะ
ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ไม่มีโต๊ะไม่มีความเสี่ยงค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีความเสี่ยงเรื่องราคาเนาะ ก็สรุปได้ว่านะคะทำไมการเทรด Single Stock Future Block Trade เนี่ยถึงมีดอกเบี้ยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นกลไกที่ทางโต๊ะทำการป้องกันความเสี่ยงนะคะ โดยการต้องไปซื้อหุ้นในตลาดหุ้นนะคะ หรือว่าต้องไป ยืมในธุรกรรม SBL นะคะ แล้วการทำตรงนี้ก็จะใช้เงินเต็มจำนวนด้วยนะคะ เนาะดังนั้นเนี่ยจำนวนเงินที่ว่านี้เสมือนนักลงทุน ได้กู้ยืมเงินมาซื้อขาย ทางโต๊ะจึงเก็บดอกเบี้ยนี้จากลูกค้านั่นเองนะคะ
ค่ะก็เรียกว่าต้นทุนการซื้อขายของตัว SSF Block Trade อะค่ะก็จะมีทั้งค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ของตัวดอกเบี้ยค่ะตัวดอกเบี้ยเนี่ยก็คือเกิดจากการปิดความเสี่ยงของโต๊ะเนี่ยที่เข้าไปจับคู่สัญญากับนักลงทุนค่ะทำให้เกิด action ในตลาดหุ้นและก็ธุรกรรม SBL นะคะค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปามากเลยนะคะที่มาแชร์ความรู้ดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนักลงทุนทุกท่านคะทางบล.ทิสโก้จะนำสาระดีๆความรู้เด่นๆเรื่องประเด็นน่าสนใจมาฝากทุกท่านนะคะทุกวันศุกร์เวลา 16 น.ผ่านช่องทาง Facebook TISCO Securities ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ